สมัยก่อนเนี่ยจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างมุสลิมกับพุทธศาสนิกชนเนี่ยเป็นไปด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นในด้านของกายภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์ที่มีต่อกัน แต่ว่าหลังจากนั้นมันหายไป พี่น้องสังเกตไหมว่ามันหายไปจากสังคมมุสลิม แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราทั้งหลายก็รู้กันในเวลานี้ว่ามันจะเกิดสามัคคีเพศ ก็คือการแตกสามัคคีระหว่างพี่น้องมุสลิมกับพี่น้องพุทธศาสนิกชน ส่วนหนึ่งก็เกิดจากคนมุสลิมเอง เช่นคนมุสลิมเนี่ยก็ตั้งแง่ว่า เราเนี่ยเป็นพี่น้องกับชาวพุทธได้หรือเห็นไหม ประเด็นอย่างเนี้ย ไอ้ประเภท ที่บอกว่าสุดโต่งไอ้ประเภท hardcore นี่แหละ ทำให้บรรยากาศเนี่ยมัน มันแย่ลงเรื่อยๆนะฝ่ายหนึ่งก็พูดในลักษณะว่า มุสลิม มาพูดกับพระพระสงฆ์ได้ยังไง hardcore อีกฝ่ายหนึ่งก็คือ ผู้มีพระวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหรือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ มานั่งเสมอกับคนที่เป็น คนที่ไม่มีศีลได้ยังไง ไอ้อย่างนี้ก็มี hardcore พูดกัน อ่า อย่างผมเนี่ยมานั่งเสมอท่าน นะซึ่งความเป็นจริงแล้วก็ต้องจัดไว้ให้เหมาะสม แต่ว่าเอาเราคุยกันแบบชิวๆนะคุยกันแบบสมานฉันท์ ศีลหรือพระวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเป็นของพระภิกษุ เราซึ่งเป็นมุสลิมก็มีศีลเช่นเดียวกัน แต่ละศาสนาก็จะมีข้อปฏิบัติทั้งในส่วนของการปฏิบัติและห้ามควบคู่กันอย่างนี้ ในพระพุทธศาสนาก็มีเบญจธรรม มีเบญจศีล เรื่องที่ควรจะปฏิบัติห้าประการเรื่องที่พึงจะต้องหลีกห่างห้าประการในศาสนาอิสลามก็เช่นเดียวกันในทุกศาสนาจะมีคำสอนที่ควบคุมกำกับนะศาสนิกชนของตนให้อยู่ในกรอบเรียกว่าเป็น สัตตบุรุษ หรือสัพบุรุษสัปปบุรุษ สัปปบุรุษสำหรับมุสลิมที่ขึ้นกับมัสยิดเนี่ยเรียกว่าสัปปบุรุษเนี่ย มีสัปปุริสธรรมสี่แต่ในพระพุทธศาสนามีสัปปุริสธรรมเจ็ด ซึ่งผมไปตรวจเช็คดูแล้วสอดคล้องตรงกับหลักการของศาสนาอิสลาม เพราะนั้นเวลาเราจะคุยกันในเรื่องแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง เวลาเราจะคุยกันในพหุสังคมหรือพหุวัฒนธรรมหรือความเชื่อ เราจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เทียบเคียงกันว่ามันมีสิ่งที่คล้ายคลึงกันและนำเอาสิ่งเหล่านี้มาพูดถึง ส่วนความแตกต่างที่มันเป็นเรื่องเฉพาะของแต่ละศาสนาอันนี้เป็นเรื่องที่พึงสงวนไว้ซึ่งในอิสลามประกาศชัดเจนว่าละคุมดีนุคุมวะลียดีนสำหรับท่านทั้งหลายคือศาสนาของพวกท่านสำหรับข้าพเจ้าก็คือศาสนาของข้าพเจ้าอิสลามประกาศชัดชัดว่า สำหรับพวกท่านคือศาสนาของพวกท่านไม่ได้พูดถึงสิทธินี้ นะเกี่ยวกับตัวมุสลิมก่อนด้วยให้สิทธินี้แก่ต่างศาสนิกก่อนด้วยว่าสำหรับพวกท่านคือ ศาสนาของท่านสำหรับข้าพเจ้า คือศาสนาของข้าพเจ้า และไม่มีการบังคับกันในเรื่องของศาสนา ดังนั้นถ้าเราพิจารณาดูในเรื่องของความ เป็นพหุ ในด้านศาสนานี่คือพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่ผู้คนทั้งหลายมีหลากหลายความเชื่อถือในศาสนาต่างกันนี่คือพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺบอกว่าวะลาชาอะร็อบบุกวะลาชาอะร็อบบุกละญะอะลันนาสอุมมะตันวาฮิดะ หากมาดแม้นว่าพระผู้อภิบาลของท่านมีพระประสงค์แล้วไซพระองค์จะให้มนุษย์นั้นเป็นประชาคมเดียวกันคือถือในศาสนาเดียวกัน แต่ในสภาวะของความเป็นจริงก็คือ มีทั้งคนที่เป็นมุสลิมมีทั้งคนที่เป็นยิวมีทั้งคนที่เป็นคริสต์มีทั้งคนที่เป็นพุทธเป็นฮินดู มีศาสนาต่างๆมากมาย วะลายะซาลูนะมุคตะลิฟีนะอิลลามัรเราะฮิมะร็อบบุกะและพวกเขาก็ยังคงมีความแตกต่างกัน ในเรื่องความเชื่อในวิถี ยกเว้นบุคคลที่พระผู้อภิบาลของท่านทรงมีพระเมตตา เพราะนั้นคนที่มองเห็นความหลากหลายความต่างนี้ว่ามันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเขาก็จะไม่เอามาเป็นอารมณ์เขาก็จะไม่เอามาเป็นเครื่องกีดขวางในการที่เขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลทั้งหลาย นี่แหละเขาเรียกคนที่ได้รับพระเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้า วะลิซาลิกะคอละกะฮุมและเช่นนั้นแลพระองค์ได้สร้างพวกเขาเหล่านั้นมาคือตราบใดที่มนุษย์มีสติปัญญาและเจตจำนงเสรีของแต่ละบุคคลก็ย่อมมีความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติเรียกว่านานาจิตตัง เพราะฉะนั้นการที่จะไปบังคับให้คนทั้งหลายต้องเป็นเหมือนกันทั้งหมดนี่ไม่ใช่คำสอนของอิสลาม ในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยตั้งคำถามกับ บรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านจะบังคับผู้คนทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อที่พวกเขาเหล่านั้นจะได้ศรัทธากันนั้นหรือ เรื่องการที่เขาจะมีศรัทธาหรือไม่ศรัทธาเป็นพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่กิจของท่านกิจของท่านคือนำสารของพระผู้เป็นเจ้าไปสู่การรับรู้ของผู้คนเหล่านั้นส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ นั่นเป็นกิจของพระผู้เป็นเจ้า นั้นมุสลิมคนใดที่ไปตั้งแง่บอกว่าจะต้องทำให้ประเทศนี้เป็นประเทศมุสลิมทั้งหมด ถือศาสนาอิสลามทั้งหมดนี่กำลังกระทำสิ่งที่ขัดกับพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า เรื่องของเราคือบอกกล่าวเท่านั้นใครจะเชื่อไม่เชื่อลาอิครอฮะฟิดดีนไม่มีการบังคับกันในเรื่องศาสนา เพราะฉะนั้นนี่ เราจะเห็นได้ว่า ถ้า เราอ่านผลงานหรือรับฟังนะ โดยใช้สติปัญญาฟังให้มาก นะในพุทธศาสนาเรียกว่าโย
โยนิโสมนสิการ
โยนิโสมนสิการฟังให้มาก
มีวิจารณญาณ
ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โดยเฉพาะฟังจากพระพระสุปฏิปันโน พระที่ประพฤติดีประพฤติชอบไม่ใช่พระ hardcore นะ
พระฮัดคอ
แล้วท่านก็จะได้
พระฮัดคอก็จับไปแล้วที่ไปว่ามุสลิมจับสึกไปแล้ว
เขาก็จับ จับ จับสึก ครับท่าน อ่าก็ไม่รู้ว่าจะโดนข้อหาว่าไปจับพระดีๆสึกหรือเปล่า
ไม่ใช่ไปว่าคนแรง
อ๋อมีวจีทุจริต
ใช่
อ่าวจีทุจริตก็คือวจีทุจริตนี่สี่ข้อเนี่ยโดนเต็มๆเลยหลายข้อเลยทีเดียว นะซึ่งแค่วจีทุจริตเนี่ยมันก็มันก็จัดอยู่ในมุสาวาท ก็คือมันอยู่ใน ในข้อที่มันผิดศีลอยู่แล้วซึ่ง อยากจะบอกว่าเรื่องที่มันเหมือนกันเนี่ยเยอะหลายข้อเดียวกันนะ เอ่อผมได้รับฟังพระเดชพระคุณได้ สนทนาธรรมที่ช่องไวท์ชแนล พระเดชพระคุณได้ยกนะพุทธวจนะ ที่บอกว่า อหิงสาปรโม
โมธัมโม
ธัมโมนะตรงนี้ ก็อยากจะ
การไม่เบียดเบียนกันเป็นบรมธรรม
การไม่เบียดเบียนเป็นมรมบรมธรรมคือ การไม่ทำร้ายกันการไม่เบียดเบียนกันเป็นยอดแห่งธรรมอย่างนี้เขาก็มีแปล
ใช่
ทีนี้ประเด็นก็คือถามว่านี่เหมือนกันไหมในศาสนาอิสลามกับพระพุทธศาสนา เหมือนกันเลยท่านพี่น้อง สุดยอดของธรรมะคือการไม่เบียดเบียนกันในศาสนาอิสลามประกาศชัดเจนว่า ลาดะรระวะลาดิราระคำเนี่ยก็สั้นๆเหมือนกับพุทธพจน์เลย นะอหิงสาปรโม
ธัมโม
ธัมโม ลาดะรระวะลาดิราระไม่มีการเบียดเบียนแต่ฝ่ายเดียวหรือการเบียดเบียนตอบกันซึ่งกันและกันหรือสองฝ่ายก็หมายความว่าย่อมไม่มีการเบียดเบียนกันในศาสนาอิสลาม พูดชัดเจนเรื่องการเบียดเบียนเรื่องอหิงสาในกุรในกุรอานพูดเรื่องอัลอาฟ นะฟัลยาฟูวัสฟัลยัสฟะฮูฟัลยาฟูดังนั้นพวกเขาเหล่านั้นจงเอาโหสิกรรมเถิดวัลยัสฟะฮูอย่าได้ถือโทษ นี่คือสิ่งที่อัลกุรอานก็ระบุเอาไว้ชัดเจน ธรรมะอย่างนี้แหละเอามาคุยกัน ธรรมะอย่างนี้ เพราะนั้นตรงนี้ก็ผมอยากที่จะ นิมนต์พระเดชพระคุณได้ได้ได้เสริมในส่วนของธรรมะในในข้อนี้เรื่องของอหิงสาการไม่เบียดเบียนกัน อ่ะ
อหิงสาถ้าแปลตามตัวก็แปลว่าไม่ทำให้ใครลำบาก เบียดเบียนตัวเองก็มีนะ เบียดเบียนตัวเองก็ทำให้ตัวเองลำบาก เวลาเกลียดใครโกรธใครเขาเพื่อบอกว่าคิดพยาบาทนะมันบรรลัย ถ้าคิดให้อภัยนะใจมันเยือกเย็น ถ้าคนเราอารมณ์บูดตอนเช้าอารมณ์เน่าตอนเพลเขาบอกจะนอนเนี่ยถ้าจะนอนให้สุขภาพดี ต้องนอนลงไปด้วยความไม่เกลียดใครก็จึงแผ่เมตตาขอให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขเป็นสุขเถิดแล้วหลับหลับนอนดี แต่ถ้าเกลียดคนนั้นทะเลาะกับคนนี้ทะเลาะก่อนนอนนี่แพทย์เขาห้ามเนี่ย ทะเลาะแล้วเข้านอนเนี่ย มันจะคิดเช็คบินก็ทั้งคืน แล้วมันจะหลับสนิทยังไงตื่นมาสุขภาพก็ไม่ดี เพราะนั้นต้องหลับด้วยความให้อภัยเมตตาแล้วไม่คิดให้ใครทำให้ใครลำบาก อย่าคิดอย่างทำเลยทำให้จีนลำบากจีนก็คิด ทำให้ เนี่ยตอนนี้ทะเลาะกัน ทำให้ คำพูดของ พลเอกชาติชายเสียไป พยายามเปลี่ยน สนามรบให้เป็นตลาดการค้า นี่ก็ขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมาเปลี่ยนสนามตลาดการค้าให้เป็นสนามรบ เสียท่าเศรษฐกิจพัง ทั้งโลก
อันนี้อันนี้กรณีของอเมริกา กับประเทศจีน
ครับผม